โอเคยายซาเดี๋ยวเธอขึ้นตอนขายของนะเดี๋ยวเธอต้องสัมภาษณ์ด้วยนะ
ตำนานใหม่มาก
เออตำนานใหม่คือยังไงยะ
เอาทางนี้ก็ได้
ก็คือเธอก็ไลฟ์ด้วย
ไลฟ์ไปด้วย
ก็ไลฟ์สดออกรายการไปเลยสิแม่
อ๋อเหรอ
เออดูสิ
ค่ะแม่
อันนี้ก็คือไลฟ์สดไปด้วยเหรอ
นี่
ใช่ค่ะ
มิติใหม่
ใช่ค่ะ
มิติใหม่ของ
ไลฟ์ หยุดไลฟ์ก็ไม่ได้ทีวีก็ต้องออกด้วย
ไม่ได้ คือลูกค้าเขาจองไว้นานแล้ว
เอาเห
อ๋อ
ใช่ค่ะ
รอ
มาดามฟินเขาเหมาหนูไว้ยี่สิบไลฟ์ตั้งแต่หนูมีเทศกาลวันแรก
อ๋อนางเหมาไว้
อ๋อ
อ่า
แล้วนางใช้หมดหรือยัง
อยากพูดใช้เกินแล้วค่ะ
นึกว่ายังไม่หมดจะขอเหมาต่อนางหน่อย
โอ้นี่ดู
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้หนูก็ต้องไลฟ์อย่างนี้ไปตลอด
ก็เรื่อยๆ
ค่ะ
ในขณะที่ทำรายการทีวีก็ต้องไลฟ์ไปด้วย
ค่ะ
ก็ต้องอย่างนี้
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีเอ้ยยายบูมเนาะ
ไออันนี้ถ้าถ้าถ้า
อ่ามา
record บอกด้วยหนูจะได้นั่งให้สวยๆ
อ่า
อันนี้มันออกแล้วอันนี้มันออกอากาศแล้ว
อ่านออกแล้วเรียบร้อย
เอาเอาอากาศแล้ว
นะอ่ะสวัสดีน้อง
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
เจนนี่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
น้องบูมสวัสดีครับสวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค
ครับต้อนรับสู่แฉ
ณตอนนี้เรียกว่าเป็นเทศกาลจินนี่เจนนี่กลายเป็นหนึ่งใน
่ะ
creator แล้วก็แม่ค้าไลฟ์สดที่ตอนนี้ต้องยอมรับทรงอิทธิพลที่สุดบน TikTok
ครับผม
ใช่
ถูกต้องไหมฮะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เอาจริงๆยอดหนูขนาดที่อันนี้คือยอดที่มันก็จะไหลไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ
มันก็มาไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วเธอบูมเธอก็ต้องแบก
แบกค่ะแบก
ยอดขายอย่างนี้ไปตลอดเลย
แบกยอดขาย แบกสินค้า แบกไฟ แบกกระมัง แบกหมดค่ะ
ไอ้บุมวันนั้นมารายการฉันยังบอกว่าเราชีวิตลำบากชีวิตไม่เหลืออะไรเลยโดนโกงโดนโกงไป
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านั้นใช่ไหมบูม
ชีวิตหล่อนพลิกขึ้นมาเพราะเทศกาลเจนนี่เลยเหรอ
ใช
ใช่
่
ก็วันนั้นน่ะหนูไปไลฟ์กับเจนวันแรก แล้วก็มาออกรายการแม่เลย
อืม
แล้ว
อืม
อ่า
ออกจากเสร็จจากรายการหนูก็กลับไปช่วยมันต่อ
เพราะก่อนที่ไลฟ์กับเจนนี่บูมมีข่าวปิดร้านไปใช่ไหม
ใช
ปิดร้าน
แล้ว
่
ค่ะ
ก็โดนโกงใช่
ใช
โดนโกง่ค่ะ
ไหม นานไง
ตอนนี้ชีวิตดีขึ้นเลย
คือเจตนาของบูมอ่ะเจนอะทักไปให้กำลังใจนางตั้งแต่นางมีปัญหาและนางไม่ได้อ่านแชทพอวันหนึ่งที่หนูมีปัญหาทะเลาะกับแม่
นี่
อืม
นางก็เลยมาให้กำลังใจหนูที่บ้านแล้วหนูกำลังไลฟ์อยู่พอดีก็เลยบอกเออมึงช่วยหน่อยละกันเพราะว่า energy กูคงแบบลากยาวสิบหกชั่วโมงไม่ไหว
อ่า
เออ
สรุปลูกค้าก็ติดบูมเจนบูมเจนบูมเจน
โหดวง
น้อง
อ๋อก็เลย
สมพง
เลยกลายเป็น
กลายมา
ษ์กันนะ
คู่กัน
ใช
จริง
่
ทุกวันนี้ต้องให้เงินอันนี้ถามจากใจ
เออ
ค่ะค่ะ
นะ ต้องให้มาเดือนละสามล้านจริงไหม
ถูกต้องค่ะ
วันละแสน
วันละหนึ่งแสนแล้วก็ตอนนี้ที่เจ้า
ฉันขอหยุดพิธีกรแฉไปเป็นลูกน้องเธอได้ไหม
อ่ะขอ test หน่อยค่ะขายเก่งไหมคะ
ขอ test ขอ test ก่อน
ฉันขอลาออกจากแฉแล้วไปเป็นลูกน้องเธอได้ไหม
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะเธอถ้าเธอลาออกเนี่ยคนตกงานอีกเพียบเลยนะ
ใช่มดยังอยู่
แต่ว่าบูมอ่ะไม่ใช่แค่นี้คือตอนนี้เจ้าของแบรนด์อ่ะ support บูมรวมๆก็หลักล้านแล้วเหมือนกัน
อ่า
อ๋อ
ก็คือบูมก็ได้ต่างหาก
อ๋อ
ใช
ด้วย
เหรอ
อ่า
่
ตั้งแต่คือหนูจะต้องจ่ายเงินเดือนให้บูมนี่คือสามล้าน
เออ
ค่ะวันละหนึ่งแสนบาท
วันละแสน
ค่ะ
อ่าฮะ
แต่หมายถึงว่าตัวหนูเองอ่ะก็คือตัวบูมเองก็จะได้เงินอยู่แล้วลูก
ค่ะ
ลูกเจ้าของแบรนด์ก็จะให้หนูอยู่แล้ว
ก็ก็แล้ว
ก็
ก็แล้วแต่
แต่บางแบรนด์
มีพิเศษบ้าง
แบรนด์
อ๋อเหรอ
ค่ะใช
อ๋อถ้าทำย่อดถึงอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
ฟื้นไหม
มี
ฟื้นค่ะ
โอ้
เนี่ย
แม่
โห
ตอนนี้เห็นไหม
มันตกได้พอลมพัดมามันก็ขึ้นได้อีก
อืม
อ่
ครั้ง
อืมเนาะ
านี
สวย
่
จริงๆดาราคนแรกที่ไปไลฟ์กับหนูคือยายดาด้า
มาก
ใช่
ใช่
ใช่ไหม
วิดีโอคอล
วิดีโอ
วิดีโอ
ฉันถาม
คอลค่ะ
คอลคนแรก
ฉันถามจริงๆทำไมวันนั้นเธอถึงคิดว่าเทศกาลเจนนี่มาแน่
มาเนี่ยวันโอ้ยชาวเผือกเยอะจะตายเราก็เป็นหนึ่งในนั้นไงในการแบบไปเผือกเรื่องแม่เขาว่าเขาจะยังไงอะไรประมาณนี้พอพี่เจนนี่รู้ป่ะพี่โทรหาเจนนี่อ่ะร้อยครั้งได้
อ่า ค่ะ ค่ะ
เออ
เหรอ
แล้วแบบช่วงนั้นแบบเขาบอกว่าอามามาเปิดรับเปิดรับพอเขาพูดว่าเปิดรับปุ๊บฉันโทรเลย
อ่า
แล้วกว่าจะโทรติดอ่ะประมาณร้อยครั้ง
อ่า โอ้โห
ไม่ติดเลย
แต่ก็พยายามติดต่อให้ได้
ติดต่อจนกระทั่งติดต่อได้ก็ได้มีการแบบว่า
อ๋อ
คุยกันก่อนวิดีโอคอล
ให้ลูกค้าคุ้มที่สุดค่ะ
อ่า
ไม่แล้วตอนนั้นด้าไลฟ์อยู่ด้วย แล้วก็ไลฟ์ไปด้วยดูเจนนี่ไลฟ์ไปด้วยไง
โอเค
เออก็เลยแบบโทรคุยกัน
แล้วในไลฟ์หนูคือที่ได้ติดต่อพี่ด้าเพราะว่าคอมเมนต์คูณหมื่นเลยว่าพี่เจนรับสายพี่ดาด้าค่ะพี่เจนรับสายพี่ดาด้าค่ะพี่เจนคือเจ้าของแบรนด์คนไหนที่ไลฟ์เรียกหนูจะมีแฟนคลับมาตามให้
เออ
อ่
จริงน่ารักมาก
ใช
า
เพราะว่าด้าไลฟ์อยู่แล้วบอกว่าทำไงอะโทรหาเจนนี่ไม่ติดเลยทำยังไงดีทำไงดีคนดูบอกว่าแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวไปบอกพี่เจนให้
่ เออ
อ๋อเหรอ
เออ
แล้วก็แบบว่าเป็นแบบ
ก็พิมพ์ใส่เลย
รับสาย
ไม่ได้ขายเลยอ่านแต่คอมเมนต์โทรหาพี่ดาด้าค่ะโทรหาพี่ดาด้าค่ะ เลิศมาก
โอ้โหเลิศ
แน่นอน ตอนนี้คือกลายเป็นความสำเร็จของเศรษฐกิจของครีเอเตอร์ไทย
ค่ะก็
รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีใจค่ะเพราะว่าเหมือนเราเป็นโมเดลใหม่ที่แบบว่าเออแล้วเราไม่ได้ห่วงวิชาใครอยากไปทำอะไรทำได้หมดแล้วเรารู้สึกว่าความสำเร็จนี้มันมันเป็นมุมกว้างมันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจออนไลน์เศรษฐกิจไทยเหมือนแบรนด์บางแบรนด์ที่เขาแบบว่าล้มแล้วสินค้าแบบว่าไปไม่ไหวแล้วกลับมาฟื้นกันอีกครั้งอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้มาจากเจนนี่โดยตรงแต่หนูเชื่อว่าโมเดลเนี้ยพอเหมือนอินฟลูเอนเซอร์ท่านอื่นเอาไปทำอ่ะทุกคนก็แบบได้กำไรกันทุกฝ่าย
อืม
ตอนนี้ยอดรวมของหล่อน
อืม
อืม
ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วลูก
สิบหกวัน
สิบหก
ประมาณเก้าร้อยกว่าล้านค่ะ
เก้าร้อยกว่าล้านขาดอีกเท่าไหร่มันจะถึงเข้าสู่พัน
โอ้ โห
ประมาณแปดสิบล้านบาทค่ะ
ล้าน อีกแปดสิบล้านบาท
เก่งมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ขายที่จะแจกบ้านแจกรถเนี่ย
อืม
ค่ะ
สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดแจกอะไรบ้าง
อ่าบ้านหนึ่งหลังมูลค่าสี่ล้านห้าแสนบาท
เดี๋ยว
อยู่แถวไหนบ้านอยู่แถวไหน
ค่ะ
เจนนี่แจกบ้านเลยเหรอลูก
อยู่ ใช่ค่ะ
แจกบ้านเลย
แจกบ้าน
พี่
หุย
ทุกคนอาจจะมองว่ามันใหญ่มันเยอะเจนนี่เวอร์หรือเปล่าหนูบอกก่อนว่ากับสิ่งที่หนูได้มามันน้อยมาก
โอเค
อืม
บ้านแถวไหน
บ้านอยู่แถวลำลูกกาอยู่ใกล้กับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วก็อยู่ใกล้กับ
ก็ไม่แย่นะ
ก็คือลงโทเวถึง
สนามบินดอนเมืองใช
อ๋
เลยอ่ะ
่
อ
ก็คือลงโทเวถึงเลยอ่ะ
สี่ล้านกว่า
สี่ล้านกว่า
ใช่
สุดยอด
จริงๆอยู่นี่แล้วลูกนะ
ค่ะขอโชว์สินค้า
แล้วขนาดเดียวแจกรถด้วย
รถเนี่ยกำลังดิวอยู่ตอนแรกอ่ะจะซื้อราคาหลักสี่ห้าแสนแต่เนื่องจากว่ามันเป็นเทศกาลเจนนี่ตอนนี้ก็เริ่มมีแบรนด์ใหญ่ระดับประเทศที่แบบ
อืม
อืม
ว่าราคารถหลักล้านจะมาร่วมแคมเปญอาจจะให้ฟรี
หมายถึงแจกรถคันละเป็นล้านนะคะไม่ใช่หลักแสน
อืม
ใช่ค่ะกำลังดิวกันอยู่แต่ยังไม่ได้เคาะเพราะว่าขอดูรายละเอียดแป๊บนึง
ฮะ มอเตอร์ไซค์ไอโฟนไอโฟนแจกไหม
อันนี้ทุกชั่วโมงค่ะ
อ่ะ
วันที่
แจกทุก
โอ้
สิบเอ็ด
ชั่วโมงอีด้า
โหนี่คือเป็นเรื่องปกติเลย
แจกมอเตอร์ไซค์ทุกชั่วโมง
ก็วันที่สิบเอ็ดทุกชั่วโมงคือทุกร้านที่ได้ขึ้นกับหนูตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดมีสิทธิ์ได้ฟรีกันทุกคน
โอ้โห
พี่มันมันเราไม่ต้องมาคิดถึงตัวกำไรที่หนูได้แล้วหนูว่าเราคืนให้คนให้เยอะที่สุดเถอะ
เออ อืม
ถามคำถามเด็ดบ้านหลังที่ไร้อะ
ค่ะ
ไม่มีหนี้ไม่มีสินแล้วใช่ไหม
โอ้ยพี่
ปิดได้ยังเนี่ย
หมดไปแล้วสิ
อ๋อเขาซื้อเงินสดอยู่แล้ว
ไม่คือไอ้บ้านนั้นเราซื้อมาจากส้มเจนชายิวอยู่แล้วเราซื้อจาก
เออเขาซื้อเงินสดอยู่
อ๋อไม่เกี่ยว
กำไร
แล้ว
กับไลฟ์อยู่แล้ว
ไม่เกี่ยวคือเราเราซื้อกับสามี
แต่คราวนี้อยู่ที่ว่าจะเอาข้างๆเมื่อไหร่ถูกต้องไหม
ว้าย
ซื้อซื้ออีกหลังสิ
เออยังไง
ข้างๆอ่ะเธอขยายเลยเจนนี่
ค่ะ
ใช่
คือโอตาก้าบินนะคะพี่ทรายโอเคค่ะต่อนะคะโอเคไม่เป็นไรก็ก็ตั้งใจว่าตอนนี้หนูมีที่ดินอยู่สองไร่
อ่า
อืม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่าอนาคตอาจจะที่ดินใหม่เนี่ยจะทำเป็นเหมือนบริษัทบริษัทหนึ่งที่มีนักไลฟ์อยู่ในนั้นประมาณหนึ่งร้อยท่าน
อ่า
อืม
แล้วก็ที่คิดในหัวตอนนี้คือรอรับการทำการตลาดหนึ่งร้อยแบรนด์ต่อหนึ่งเดือนแบรนด์ละสามแสนบาทตกรายได้เดือนละสามสิบล้านโดยที่แบรนด์ของคุณนะมาจ้างพวกเรา
อืม
สามแสน แต่เราไลฟ์ให้คุณทุกวันอย่างเงี้ยเราจะจำกัดแค่เดือนละร้อยแบรนด์เอากำไรแค่สามสิบล้านต่อเดือนอันนี้คือคิดไว้ที่จะทำในอนาคตกำลังจะสร้างค่ะ
อืม อืม
แล้วยายบูมท่วมด้วยไหม
บูมอยู่ทุกเหตุการณ์มาแล้วมึงไปไหนไม่ได้แล้วมึงพูดสิ
บูมมีแจกอะไรไหมลูกบูมอ่ะ
นี่ไงเห็นไหม
ตอนลงเรือลำเดียวกันแล้วค่ะ
เราต้อง จับมือไปด้วยกัน
เอ
อื่
อของบูม
ม
เออ
นี่หลักสิบยัง
ขา
ของบูมเนี่ยรายรายได้หลักสิบยังตอนนี้
ก็ก็ก็ตอนนี้
ทะลุแล้วใช่ไหม
อุ้ยตาย
ยังหนูยังไม่รู้เลยค่ะใช่หนูหนูยังไม่ได้บวกยอด
บูมยังไม่เคยได้บวกยอดเลยไม่มี
เอาเหรอ
เลยยังไม่ได้อะไรเลย
เวลาทำกันมาไม่มีเวลาแบบว่าลูกค้าอะไรกันตั้งแต่วันแรกทุกวันนี้เราก็ไม่รู้เลยว่าใครจ่ายตังค์บ้างไม่จ่ายตังค์บ้างไม่รู้เลย
ยังไม่ได้ยังไม่ได้รวมยอดเลย
แต่
ไม่ได้ทำอะไรเลย
พี่จ่ายแล้วนะพี่จ่ายแล้ว
ของพี่ด้าโอเคจ่ายแล้วพี่มดดำจ่ายหรือยังคะ
เออ
จ่ายหมดแล้วค่ะลูก
โอเคค่ะ
หนูไม่ให้พี่ออกจากบ้านไงลูกทีมงานหนูบล็อกไว้
ไม่ให้ออกค่ะ
ไม่
ค่ะ
แล้ววันนั้นอ่ะฉันไลฟ์ต่อจากมดดำฉันเห็นเลยเจนนี่ออกจากไลฟ์แล้วกดเครื่องคิดเลขใหญ่เลยพี่มดดำ
เท่านั้นพี่
จริงต้องจริงแล้วทีมงานเจนนี่เก่งมากเก่งกว่าเออเออีฉันอีกบล็อกไม่ให้ฉันออกจากบ้านค่ะมาจ่ายเงินก่อนมาจ่ายเงินก่อนอย่างนี้
จ่ายเท่านี้นะคะ
คือหนูบีบทุกคนไหมว่าพวกเธอจะพลาดเรื่องอะไรก็ได้แต่เรื่องเงินห้ามพลาดค่ะ <laughs> ล้อเล่นมันก็เดี๋ยวลืมไง
ห้ามพลาดเออ ฮะ
เอ
ใช
อืม
อ
แล้วลูกค้าเยอะด้วย
่
อย่างที่บอกว่าตอนนี้ได้เป็นคนดูยอดคนดูล้านสองแสนคน
ค่ะ ค่ะ
นั่งสร้างประวัติศาสตร์ได้เลย
อืม
สูงสุดในโลกนะ
หนูว่าหนูคงทำไม่ได้แล้วแหละเหมือนกันน่าจะแบบครั้งเดียวในชีวิตแล้วก็เป็นครั้งที่ชีวิตนี้ไม่มีวันลืมแล้วอ่ะการทำเพลงได้สี่ร้อยล้านวิวมันมันเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจแล้ว
อืม
อืม
แต่ณวันนี้ที่มันทุบสถิติโลกได้อีหนึ่งล้านสองแสนคนดูหนูแบบ หนูนอนไม่หลับอ่ะหนูนอนน้อยมากแต่หนูนอนไม่หลับอ่ะกินไม่ลงอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเฮ้ยทำไมเราแบบทำได้ขนาดนี้หรอไม่ได้บอกว่ามาจากเจนนี่คนเดียวนะคือมันเป็นแบบองค์ประกอบรวมหลายอย่างขอบคุณทุกๆคนขอบคุณพี่อ้ำขอบคุณพี่ๆดาราหลายๆคนที่แบบไปทำให้ engagement มันไม่เคยตก
อืม
เราทุกคนมีส่วนช่วยให้เจนนี่มีวันนี้แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือต้องขอบคุณลูกค้าที่แบบคุณบ่นกันทุกวันว่าคุณไม่มีตังค์ไม่มีตังค์แต่สุดท้ายคุณซื้อของหนูไปเก้าร้อยกว่าล้านแล้วอ่ะ
อันนี้คือยอดที่จริงๆเลยคือเก้า
ยอดจริงๆค่ะพี่มดดำเช็คอีคอมเมิร์ซหลังบ้านได้ทั้งหมด
โอ้โห
อืม
ตกใจนะ
อืม
อืม
ยอดแบบสูงมาก
จริง ก็ถือว่าแบบรู้สึกยังไงที่เขาบอกว่าเจนนี่แหละเป็นคนปลุกประกายทำให้ตลาดออนไลน์กลับมาคึกคัก
รู้สึกไม่ปฏิเสธแหละเอ
เออ
อแต่ก็ภูมิใจมากนะคะแล้วก็ดีใจมากๆที่ หนูอ่ะไปอ่านสื่อใหญ่สื่อต่างประเทศสื่อจีนสื่อเวียดนามว่าที่เขาพาดหัวข่าวถึงหนูเขาบอกว่าเศรษฐกิจออนไลน์ไทยกำลังกลับมาคึกคักเพราะว่ามิสเตอร์เจเขาเรียกหนูว่ามิสเตอร์เจ
อืม
อ๋อเหรอ่
ใช หนูแบบขนลุกขนพองมากแบบดีใจมากๆแล้วก็ยินดีมากๆที่จะเห็นเพื่อนร่วมอาชีพหรือว่าใครก็แล้วแต่ได้ผลประโยชน์จากเรื่องราวเหล่านี้แต่ขออย่างเดียวว่าไม่ขอรับดราม่าแค่นั้น
พี่ก็ไม่เคยเห็นปรากฏการณ์ที่ดาราทุก
ค่ะ
จริง
คนจะต้องไปรวมตัวขนาดนี้
อืม
โอ้ถูกใช่
เอาจริงๆนะก็ไม่เคยเห็นปรากฏการณ์นั้นเหมือนกัน
ค่ะ
ตอนนี้ทีมงานของหนูประมาณห้าสิบคนแล้วเหรอลูก
พี่ตอนแรกเรานั่งกันอยู่สองคนกับบูมแค่นั้น
อ๋อตอนแรกมีสองคน
ใช้มือถือเครื่องนี้แหละ
ใช่ เครื่องเดียว
อ๋อแกไปอ๋อแกไลฟ์
ไม่ตอนนั้นวิดีโอคอลวัน
เอาวิดีโอคอล
ใช่
แรกก็ยังไม่ได้ไป
แต่ตอนนี้ดราม่ามันรายชั่วโมงจนเราต้องรับมือแล้วก็ปรับรับมือแล้วก็ปรับรับมือก็ปรับจนตอนนี้ประมาณตอนแรกเมื่อวานอะห้าสิบวันนี้เกือบร้อยแล้วค่ะ
หู เฉพาะคนงานเหรอ
พนักงานทีมงาน
ใช่เพราะ
เพราะทีนี้ทีม
น่ะเหรอ
ว่าต้องเพิ่มคนที่โกดังเข้ามาอีกสองเท่า
งาน
แล้วก็เดี๋ยวจะต้องมีคนที่ทำสถานที่สตูดิโอที่ไลฟ์สำหรับ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ไลฟ์ที่บ้านไม่ได้ เพราะว่าสัญญาณจะต้องดี แล้วก็ต้องมีโชว์บ้านโชว์รถที่จะแจกทุกคนด้วย
อ๋อก็ต้องเป็นที่ใหญ่
อืม
อ๋อไม่ใช่สตู
หน่อย
ต้องเป็นที่ใหญ่
ดิโอ
ใช่ค่ะ
อ๋อนะฮะโอ้
อ๋อ บูมเอ้ย
ค่ะแม่
จากชีวิตวันนั้นเกิดมาเอาจริงวันนั้นบูมมาออกรายการก่อนที่มันจะเกิดเทศกาลเจนนี่เนี่ย
อืม
แม่ตอนนี้ลูกค้ามารอหนูพันห้าร้อยเจ้า
อืม
จะอีบูมพูดอะไรของมึงวะลูกค้าพันห้าคิดไม่ออกจริงๆ
อืม
คิดไม่เห็นจริงๆว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้ยังเคลียร์ลูกค้าไม่จบเลย
จริง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ยังมีปัญหารายวัน แล้วก็หนูขอใช้โอกาสตรงนี้ขอโทษทุกคนเลยแล้วกันนะคะ ที่อาจจะยกเลิกคิวไป หรือรอคิวนาน
อืม
หรือไม่ประทับใจกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งในเทศกาลเจนนี่ คือหนูอยากจะบอกทุกคนว่ามันเป็นอะไรที่หนูรับรับไม่ทันจริง ๆหนูอยากทำงานให้ทุกคนมาก
อืม
หนูอยากมีเวลาสักวันหนึ่งสี่สิบชั่วโมงเลย หนูแบบว่าหกโมงเช้าหนูก็ไหวถ้าเจ้าของแบรนด์รอได้อะแต่ว่ามันมันไม่สามารถทำได้จริงๆเพราะว่า
อืมอืม นอนเถอะลูก
ลูกสองคน
อืม
อืม
แล้วก็ร่างกายเราเองต้อง balance หลายอย่างต้องแบบว่ามาทำโปรโมทด้วยหลายคนบอกทำไมมารายการแฉเนี่ยก็จะมาโปรโมทตลาดเหมือนกันมา
อ๋อ ครับ
อืม
โปรโมทงานมหกรรม แล้วก็วันนี้ก็ต้องมาขอบคุณมาดามฟินที่วันนั้นอ่ะเขาแบบอุตส่าห์แบบพาพี่อ้ำไปให้ให้เราจนได้อะไปสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันวันนี้ก็เลยมามาในตัวแทนของมาดามฟิน
อืม
อ๋
ด้วยใช่
อืม ฮะ
อ
และที่สำคัญเขาบอกคนหนึ่งจริงๆแล้วเจนนี่เนี่ยเอาง่ายๆนะมารายการแฉแทบจะทุกบทบาทตั้งแต่
นักร้อง
นั่งรถตู้มาจากนครศรีธรรมราชฉันยังจำได้เลย
มาอาบน้ำ เรารู้ป่ะมาอาบ
ใช่
มาอาบน้ำอยู่ตรงนี้
น้ำที่สตูอ่ะ
ใช่
มาอาบน้ำที่สตูดิโอนี้
เออ
เออ
นั่งรถตู้มาจากนครมาออกรายการแฉก็เคยเป็นมาตั้งแต่ตอนนั้นถูกต้องไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ตอนโดนดราม่าสารพัดก็มาที่นี่
ใช
ใช่
่
จนในที่สุดแต่น่าจะไปคุยแซบโชว์บ่อยกว่ามาดามอยู่แล้วอะเมื่อก่อนเนี่ยจริงๆนะฮะ ถูกป่ะ
นะ
แต่
คุยแซบโชว์นี่คือรายการประจำ
คะ ก็รักทุกคนค่ะ
ของของเราก็บ่อย
คุยแต่ต้องให้เขาจริงๆอ่ะจริงๆคุยแซบโชว์เป็นแบบว่าเหมือนญาติสนิทมิตรสหายเขาเนี่ย
เออ
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าวันนี้ไอการไลฟ์สดมันเริ่มมาจากสามีตัวเองเนี่ยแหละ
อ๋อการขายของใช่ไหม
ใช่
อืม
คือยิวเนี่ยที่บ้านเขาทำแบรนด์เอด้ามาเจ็ดปี
พี่สาวเขาใช่ไหม
ทำพี่สาวเขาทำมาเจ็ดปีแล้วแล้ววันหนึ่งพอมาคบกันใช่ไหมคะหนูท้องแล้วเราไม่สามารถอยู่สามจังหวัดได้ก็เลยตัดสินใจลาออกจากตำรวจเพราะว่ากลัวหนูหนูเป็นคนที่ติดผู้ชายมากคือต่อให้เราท้องเราก็สามารถอยู่ที่สามจังหวัดชายแดนใต้ได้แต่
อืม ให้มันอันตรายไงหนูก็อยู่ได้
อยู่ได้แต่เขาเป็นห่วงหนูเขาเลยบอกว่าเออเขาจะลาออกแล้วก็มาทำธุรกิจเองสิ่งแรกที่เขาทำคือขายขายบะหมี่ยูจินกำไรถ้วยละบาทตอนนั้น
อืม
มา
ทะเลาะกันเกือบบ้านแตกหนูบอกว่าเออเราเป็นนักร้องนะเธอไม่จำเป็นที่จะต้องมาขายของกำไรบาทสองบาทก็ได้เธอก็ไปคอนเสิร์ตกับเราก็ได้นี่ไปถ่ายรูปไปทำอะไรแล้วเขาบอกไม่เป็นไรเขาอยากไปมีธุรกิจของตัวเองสรุปก็ขายเดือนเดียวแล้วคือสามล้านถ้วยนั่นคือกำไรสามล้านบาท
อืม
โห
เดือนเดียวอะ
ยิว
นั่น
เหรอ
เหรอ
คือครั้งแรกของหนูที่หนูแบบตาเริ่มตาลุกวาวแต่ก็ยังเก็บอาการอยู่
อ๋อก็ขายได้กำไรแค่จานละบาท
ใช่
แต่ขายขาย
บะหมี่
สามล้านถ้วย
ได้สามล้านถ้วย
บะหมี่ถ้วยร้อนบะหมี่ยูจิน
อืม
อืม
หลังจากนั้นพอเริ่มปุ๊บเขาเริ่มเข้าสู่
อ๋อ
TikTok เขามาทำชายิวเพราะเขาอะมีเป้าหมายคนอะชอบบูลลี่หนูว่ายิวอะคบกับเต่าบ้างทำอะไรมั่ง
อืม เออ
เขาก็เลยมาทำผลิตภัณฑ์ ชายิวเพื่ออยากให้หนูสวยขึ้น
ครับ
แล้วพอหนูคลอดลูกหนูกินชายิวหนูเห็นผลจริงผ่านไปสี่เดือนยอดขายชายิวหนึ่งเดือนตอนนั้นสามสิบล้าน
อื
อ๋อก็เริ่มมีเงินขึ้นมา
ม
ใช่หนูก็เลยแบบเออที่เราเคยไอเนี้ยเราขอโทษนะ
เพราะตอนแรกไม่ชอบไม่อยากขายของ
ไม่ชอบเพราะพี่เราเป็นนักร้อง
มันเป็นนักร้องอ่ะ
รับรีวิวมาเดือนหนึ่งก็หลักแสนหลักล้านอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึก
อืม
เออ
ว่าเออมันไม่จำเป็นที่ต้องลงทุนอ่ะไม่ต้องเสี่ยงอ่ะใช่
อุ้ยยูเก่งอ่ะ
กลายเป็นว่าเขาทำชายิวประสบความสำเร็จเราก็เลยรู้สึกว่างั้นฉันต้องทำอะไรที่มาแข่งกับผัวฉันนี่แหละ ตอนนั้นเรายังไม่ได้รวมบริษัทนะคะ
เออเออ
ค่ะ
เราแยกกันก่อนหนูก็เลยทำส้มเจน
อืม อ
ส้มเจื
ม
อ๋อ
น
อ่าเป็นวิตามินซี
ส้มเจน
อ่า
ทำไมหนูถึงทำส้มเจนเพราะเราอยากให้คนอ่ะเห็นถึงการตลาดว่าผัวเมียแข่งกันขายชายิวก็คือชาเน่าส้มก็คือส้มที่ดีเลิศอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบชาเขาดีส้มหนูอะไรส้ม
อ่าอ่า
ก็ขิงใส่กันนะว่า
เน่านู่นนี่นั่น
ขิง
ง่าย
ใช่จนปรากฏการณ์เหมือนรายได้อะที่มันโชว์สรรพากรโชว์ทุกๆคนปีที่ผ่านมาเราก็ขายได้ทั้งหมดสองร้อยกว่าล้านค่ะ
กัน
โอ้โห
ๆโอ้โห
อ่า
รวมยอดขาย
จาก
โชว์
รวม
โลกขายรวม
สรรพากรเรียบร้อยไม่ต้องห่วงเลย
คือส่งสรรพากรสองร้อยล้าน
declare เรียบร้อยใช่
ทั้งชายิวแล้วก็ส้มเจนอะนะ
ใช่เอาไม่แค่บริษัทส้มเจนไม่รวมชายิวใช่
อ๋อเหรอ
นี่ขายดีอยู่แล้วอ่ะ
โอ
ใช
เจนนี่
้
่
ขายดีอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อก็คือบ้านหลังนี้มันก็ไม่เกี่ยวกับไลฟ์สดไลฟ์สดหรอกถูกต้องไหม
คือ ไม่เกี่ยวมันมันมาก่อนนั้นทุกอย่างมันทำไมหนูเปลี่ยนบ้านบ่อยคือถ้าหนูรู้ว่าเงินหนูจะมากขึ้นอ่ะหนูซื้อบ้านหลังใหญ่ตั้งแต่แรกไปแล้ว
อืม
อืม
แต่เราก็ต้องตาม
อ๋อ
step เราก็ต้องมีเงินส่วนหนึ่งเก็บเงินส่วนหนึ่งไว้เงินส่วนหนึ่งไว้รักษาเงินส่วนหนึ่งไว้เป็นทำประกันชีวิตอะไรก็วางแผนกันไป
อืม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 
อืม
แต่บังเอิญว่าบ้านหลังเนี้ยมันมันไม่รู้อ่ะพี่มดดำมันคือแบบเงินเข้าเยอะมาก
โอ้โห
ใช่
เขาก็บอกว่าบ้านน่ะถ้าสมมติซื้อบ้านใหม่อ่ะทำไงก็ได้ให้บ้านคึกคักเข้าไว้อ่ะ
อืม
อืม
แล้วเนี่ยมันก็คึกคักโดยอัตโนมัติเห็นไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
คึกคักเกินด้วย
ใช่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แฟนหนูพูดแล้วหนูทัดใจมากประมาณ สามสี่ วันก่อนเรามีโอกาสเดินสวนกันมี
อืม
อืม
โอกาสเดินสวนกันนะเพราะไม่มีเวลากันเลย
ยุ่งยุ่ง
เขาบอกว่าตัวเองรู้ไหมว่าพอตัวเองปลดล็อกเรื่องครอบครัวน่ะ
เออ
ตัวเองเป็นคนที่โคตรเก่ง เขาบอกว่าหนูแบบจริงๆความสามารถหนูมีเยอะมากแต่หนูเหมือนถูกกดทับไว้ด้วยปัญหาชีวิตทำให้หนูไม่มีเวลามานั่งคิด
เออจริง
เนี่ย ตลาดเอ่ยมหกรรมเอ่ยหรือไลฟ์สดต่างๆอีคอมเมิร์ซโมเดลต่างๆเนี่ยก่อนหน้านี้หนูมัวแต่คิดเรื่องครอบครัวจนไม่มีเวลาพัฒนาตัวเอง
อืมอืม
อืม
แต่วันหนึ่งที่หนูไลฟ์สดคุยเรื่องครอบครัวแบบเคลียร์แล้วเกี่ยวกับปัญหาที่บ้านไม่มีอะไรปิดบังสมองหนูโล่งเลย หนู
อืม
มันปลดล็อกไง
ไม่มีอะไรต้องปิดบังใครแล้วหนูไม่ต้องมานั่งโกหกว่าทำไมแม่กับยิวไม่เจอกันไม่ต้องมานั่งโกหกว่าที่บ้านทะเลาะกันเรื่องอะไรแม่เป็นหนี้อะไรหนูไม่ต้องปิดบังใครแล้วหนูสดใสเลยกลาย
อืม
อืม
เป็นว่าสมองหนูก็คือคิดแต่เรื่องงานเลยเขาบอกว่าตัวเองแม่ง
งานอย่างเดียวเลย
ทำถูก